สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ผม indy chanal
พบกับช่องของ indy chanal อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เติมน้ำ
เทน้ำห้ามให้
ห้ามให้เติมเออห้ามให้เติมน้ำห้ามให้เต็มแก้ว ถ้าใครเติมน้ำล้นแก้ว
ใช่
ก็แพ้
ก็ ล้มถ้ามันล้นแล้วก็มาหกมันก็จะแพ้นะ
หก หก แพ้ ก็
มันจะเหมือนเกมนั้นไหม
จะมีน้ำสองแก้ว
เพราะว่าเราจะได้แบ่ง
ก็จะแบ่งกันคนละแก้ว แต่ห้ามให้น้ำในแก้วนี้หมดนะ
เหรอ
เออแล้วก็ห้ามน้ำล้นล้นแก้ว ถ้าใครแก้วน้ำหมดก่อน
ก็คือแพ้
แพ้ แต่ถ้าใครทำน้ำหกก็แพ้
น้ำอย่างนี้เห็นไหมใครหมดก่อนน้ำหมดก่อนก็
เออ ผัดกันเติม
เป่ายิง
ครั้งเดียวหยดเดียว
เดียว
คือครั้งเดียวเทไปครั้งนึงแล้วก็เอาขึ้นคือจบ ก็คือหยุด
โอเคเป่ายิงฉุบนะ
โอเค เริ่ม เริ่มเลย
ยางยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ
อ่า เริ่มก่อน
เดี๋ยวนะ
ครั้งเดียว โอเค อย่างนั้นแหละดู
ทำไมหนูสองครั้งแล้วล่ะ โอ้โห โห จะเต็มแล้วเนี่ย
จริงๆเกมนี้มันต้องเล่นหลายๆคน แต่นี้เรามาทดสอบให้ดูก่อนสองคน
ใช่ ใช่
ว่าจะทำกัน
โห
ว่าว่าจะเล่นกันแบบ ทีนี้โค้ชเอาไปเล่นที่พวกตาม งานปาร์ตี้อะไรก็ได้นะครอบครัวก็ได้นะ
ครอบครัว ก็ได้นะครับ พวกงานที่มีผู้ใหญ่เยอะๆ
อย่าเอาขาเข้าไปเดียวออกมา
โอ้โห โดนแน่น เดียว เดียวเดียว
เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
หมดไหม
ยกสูงดิ
โอ้ เฮ้ยจะเป็นแล้ว
อย่าไปจับดิอย่าไปโดนดิ ถือแก้วไป เอออย่าไปโดนมันเดี๋ยวน้ำเอออย่าไปโดนมัน
หล่นไหมน่ะ ว่าแต่เฮียหยุด
อ้า น้ำหยดมาแล้วครับ อันนี้คือน้ำล้นลงมาแล้ว ถ้าใครล้นก็คือคนนั้นก็คือแพ้นะครับ อันนี้คือวิธีการเล่นเกมของแข่งกันเติมน้ำไม่ให้เต็มแก้ว
โอ้
ถ้าใครเติมน้ำล้นแก้วก็แสดงว่าคนนั้นก็
เอ้ย
คือแพ้
มันเละ
นะฮะ แพ้ โอเค เกมนี้สามารถเอาไปเล่นในงานปาร์ตี้หรือว่างานครอบครัว อะไรต่างๆได้นะฮะ จะไปตั้งแคมป์หรือไปอะไรก็หา activity เล่นกัน โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ